อืม
มีเซล
เออ
เซล
เออไม่ใช่น้อย
มีฝา
อืม
มีแฝ
ตั๊กแตนหรือเปล่าลูกหรือตัวอะไร
ไม่ ใช่ในไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์เหรอมันชื่อตัวอะไรลูก
ไตเตียตับ
อ๋อไทรเซอราทอปส์เหรอ โอ้โหเก่งจังเลย
มีหาง
อ๋อมีห่างด้วยโอ้โห
นี่เสร็จแล้ว
โอ้โหเสร็จแล้วไหนคุณพ่อดูซิโอ้โห ไหนมาดูซิ
นี่
โอ้โหไทรเซอราทอปส์ โอ้โหไดโนเสาร์ไทรเซอราทอปส์สวยมากเลย
ที่ วัดปางมันตอน
หาวาดปากมันที่ ปากมัน โอ้โห
นี่สุดแล้ว
เอาเสร็จแล้ว
แล้วจะมีเสาแล้วมีแผงซอ
แผงคอด้วย
แผงซอ
อือหือ
แล้วจะมีเสา
มีเข่าด้วยโอ้โหมีเข่ากี่เข่า
สามเสา
อ๋อสามเข่า โอ้โหโอ้โห
เสา
โอ้โหเก่งมากเลยเป็นตัวไดโนเสาร์ได้ สุดยอด
บอลโดนได้เลยนะ